ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศี มังกรนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรนะคะ เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ได้ไพ่ King Knight of Cup คือ อัศวินถือถ้วย King of Cup ราชาถือถ้วยนะคะ แล้วไพ่6เหรียญนะคะ เรื่องการงานธุรกิจนะคะกำลังจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงนะคะ หน้าที่การงานธุรกิจคุณอยู่ณตอนนี้อยากให้คุณชาวราศีมังกรนะคะ ลุยต่อเดินหน้าต่อทำต่อไป ไม่ต้องยอมแพ้นะคะ อยากให้คุณมองว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้คืออะไร เดินไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ สู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะ ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้นะคะ ความมั่งคั่งมั่นคงรอคุณอยู่แน่นอนนะคะ ชาวราศีมังกรเรื่องการงานกับ ธุรกิจนะคะ ไม่อยากให้คุณยอมแพ้ง่ายๆนะคะ คุณควรจะเดินหน้าต่อไปนะคะณขณะนี้ที่คุณกำลังทำอยู่ที่คุณกำลังลงแรงลงทุนอยู่ มันอาจจะยังไม่เห็นผล มันอาจจะยังไม่เห็นผล บางครั้งคุณรู้สึกเหนื่อยท้อกับปัญหาอุปสรรคหรืออะไรก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณอยากจะไปต่อแต่คุณก็เหนื่อยท้อ ถ้าคุณเหนื่อยคุณท้อคุณพักได้ พักได้ พักได้ชั่วขณะนะคะ วางมือได้ชั่วขณะ อย่าถึงกับขั้น ปล่อยเลย <laughs> ปล่อยทิ้งเลยไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ หน้าที่การงานธุรกิจถ้าคุณเหนื่อยคุณต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างวางบ้างนะคะ หาเวลารีแลกซ์ให้กับตัวเองบ้างนะคะ ความมั่งคั่งความสำเร็จรอคุณอยู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกล้าเดินต่อไปหรือเปล่าชาวราศีมังกรนะคะ การงานที่คุณทำอยู่ธุรกิจที่คุณทำอยู่ความสำเร็จความมั่นคงมันรอคุณอยู่นะคะแต่คุณต้องเดินไปให้ถึงมันคุณต้องเดินนะคุณต้องก้าวต่อไปให้ถึงคุณอย่ายอมแพ้คุณอย่าหมดกำลังใจหรือคุณอย่าปล่อยมันทิ้งกลางทางเด็ดขาด อะไรก็ตามที่ชาวราศีมังกรทำอยู่นะคะจะธุรกิจเล็กน้อยใหญ่งานเล็กน้อยใหญ่งานเสริมรายได้เสริมอะไรก็ตาม อย่าวางทิ้งกลางทางอย่าปล่อยทิ้งกลางทาง ให้คุณทำต่อไปถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณไม่ไหวแล้วคุณอยากพักคุณพักได้ค่ะพักได้สักพักหนึ่งนะคะอย่าพักนานแล้วก็ลุกขึ้นมาลุยต่อสู้ต่อนะคะความมั่งคั่งความมั่นคงทางการงานความสำเร็จรอคุณอยู่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่า จิตใจของคุณความกล้าหาญของคุณความอดทนของคุณช่วงนี้เป็นช่วงทดสอบจิตใจของคุณคุณจะเข้มแข็งพอไหมคุณจะหนักแน่นพอไหมนะคะ ถ้าคุณเข้มแข็งพอความหนักแน่นคุณมีมากพอคุณจะความสำเร็จความมั่นคงรอคุณอยู่แน่นอนนะคะชาวราศีมังกรทั้งหน้าที่การงานและก็ธุรกิจงานเล็กงานน้อยธุรกิจเล็กธุรกิจน้อยรายได้เสริมเล็กน้อยกลางใหญ่อะไรก็ตามนะคะอย่าวางมือกลางทางให้ลุยต่อไปสู้ต่อไปนะคะความสำเร็จรอคุณอยู่ ส่วนเรื่องเงินณตอนนี้ชาวราศีมังกรหาเงินมาได้เยอะแต่คุณก็ใช้เยอะ <laughs> มีเยอะใช้เยอะเป็นเรื่องปกตินะคะอยากให้ชาวราศีอดออมบ้างประหยัดบ้างนะคะอย่าใช้เงินเก่งเกินไปนะคะ ในที่นี้เพื่อต้องการให้คุณเก็บเงินเพื่อที่จะทำอะไรหรือลงทุนทำอะไรสักอย่าง อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอนวันดีคืนดีคุณอาจจะเจอธุรกิจที่คุณอยากทำหรืออยากทำโครงการโปรเจกต์นี้ คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำนะคะณตอนนี้ถ้าใครยังใช้เงินมือเติบอยู่หาได้เยอะก็จริงอะ่ะแต่ก็หาเก่งก็จริงอะ่ะแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกันเพลาๆลงบ้างนะคะเก็บออมเพื่อสร้าง อะไรในอนาคตบ้างนะคะอยากให้ชาวราศีมองว่า แบ่งเงินจัดสรรปันส่วนเงินให้ชัดเจนบันอันนี้ก้อนนี้ใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้สำหรับชำระหนี้สินอันนี้เพื่ออนาคต อย่าสุรุ่ยสุร่ายมากนะคะเก็บไว้เพื่ออนาคตอนาคตคุณจะมีโปรเจกต์โครงการอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณมองเห็นแล้วคุณอยากทำณตอนนี้ถ้าคุณใช้เงินมือเติบนะคะ แล้วพอคุณไปเห็นอะไรที่คุณอยากทำคุณจะรู้สึกเสียใจว่าเฮ้ย ทำไมณตอนนั้นฉันหาได้เยอะทำไมฉันไม่เก็บ ตอนนี้เตือนสติตัวเองนะคะ เตือนสติตัวเองเพลาๆลงบ้างนะคะ สมมุติรายได้เดือนหนึ่งคุณเข้ามาประมาณ 20,000 บาท คุณจัดการเลยว่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ ชำระหนี้สินเท่าไหร่ อะไรเงี้ย คุณแบ่งให้มันชัดเจน คุณพยายามเกลี่ยเงินเพื่ออนาคตให้มันเหลือมากที่สุด เก็บเพื่ออนาคตให้มันเหลือมากที่สุด ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะไรที่ไม่จำเป็นตัดทอนออกไป เอาออกไป ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องซื้อนะคะ ความฟุ่มเฟือยต่างๆ ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องใช้ ถามว่าควรมีรางวัลให้กับชีวิตตัวเองไหมควรมี เมื่ออยากได้ก็ควรอยากได้ แต่ก็ มีขอบเขตหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าสุรุ่ยสุร่ายเกินไป อนาคตคุณจะมองหา งานธุรกิจโครงการโปรเจกต์อะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่มีเงินอยู่ในมือ คุณจะไม่ได้ทำ คุณจะทำไม่ได้ รายได้จากที่มันจะเข้ามาเยอะๆนะคะ เมื่อเห็นโอกาส เมื่อโอกาสมันมา แต่ทุนทรัพย์ของคุณกลับไม่พร้อม เมื่อไม่พร้อมคุณก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ความ สิ่งต่างๆที่มันจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณ คุณก็จะไม่ได้รับมันประมาณนี้นะคะ อยากให้ชาวราศีมังกรมีสติในการใช้เงิน หาเก่งก็จริงใช้เก่งด้วยนะคะ เพลาๆลงนะคะ อดออมเพื่ออนาคตดีที่สุด เก็บเงินสด ไว้กับตัวเองให้มากที่สุดจะดีที่สุด อนาคตคุณมีโปรเจกต์โครงการแน่นะคะถึงคุณไม่มีณตอนนี้คุณก็อาจจะคิดแล้วว่าอนาคตฉันจะณตอนนี้ฉันหาเงินเก่งมาก ฉันควรเก็บเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตดีค่ะ ตั้งเป้าหมายไว้ ตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ไม่อยากให้คุณใช้จ่ายแบบ สนุกไปวันๆอะไรเงี้ยไม่ดีนะคะ การเงินมีเข้ามามาก เข้ามาเยอะใช้เยอะด้วย หาเก่งใช้เก่งอยู่เงี้ยไม่ได้นะคะ เผาๆลงเก็บออมเพื่ออนาคตดีที่สุดนะคะ เรื่องการเงิน การงานคุณอย่ายอมแพ้ระหว่างทาง ธุรกิจกับการงาน ธุรกิจกับหน้าที่การงาน อย่ายอมแพ้ระหว่างทาง หรือทำอะไรก็ตามที่เป็นรายได้เสริม ถ้ามันยังไม่เห็นผล ไม่ต้องใจร้อน ค่อยๆทำไป ทำไปเรื่อยตามกำลังที่คุณสามารถ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยล้ามาก คุณก็ควรพักบ้างนะคะ แล้วก็ลุยต่อ อย่ายอมแพ้ อย่าทิ้งอะไรกลางทางนะคะ ความสำเร็จความมั่นคงรอคุณอยู่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปล่อยมันทิ้งตอนนี้ หรือคุณจะลุยต่อ เพื่อไปสู่เป้าหมาย นะคะ ความสำเร็จความมั่งคั่งรอคุณอยู่แน่นอน ชาวราศีมังกร แต่อยากให้อดทนนะคะ ถ้าเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ อดทนนะคะ ลุยต่อไปสู้ต่อไปนะคะ อ่ะ ต่อไปส่วนเรื่องความรัก ความรักชาวราศีมังกรนะคะ คุณควรลดเรื่องความเจ้าชู้ลงบ้าง <laughs> นะคะ ลดความเจ้าชู้ ลดความที่แบบว่า โปรยเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยคือเผาๆลงบ้างนะคะคือเหมือนคุณต้องหา แล้วว่าหนึ่ง คุณอยากใช้ชีวิตคู่ไหมคุณอยากมีครอบครัวไหมหรือคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วคุณต้องมีสติให้มากขึ้น ไม่อยากไปทำอะไรที่มัน กำกวมทำให้เขารู้สึกว่าทำแม่งทำแม่งหรืออะไรเขาคิด แบบว่าคุณมีใจให้เขาหรือเปล่าคุณอยากรักเขาคุณอยากเทคแคร์คุณอยากดูแลเขาหรือเปล่า นะคะไม่ดีคุณต้องแสดงเจตนาของคุณออกไปให้ชัดเจนอย่าเจ้าชู้ลดความเจ้าชู้ลงนะคะชาวราศีมังกรช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงคุณโปรยเสน่ห์ที่ไหนสาวๆก็จะวิ่งตามประมาณนี้นะคะไม่ดีค่ะไม่ดีเจ้าดีไม่ดีคุณจะไปโปรยเสน่ห์ใส่เจ้ากรรมนายเวรด้วยซ้ำนะคะไม่แนะนำยิ่งคนไหนที่แต่งงานแล้วยิ่งควรตัดออกไปเลยค่ะตัดออกไปเลยเรื่องนี้นะคะคุณไม่ควรเจ้าชู้นะคะคุณเจ้าชู้เมื่อไหร่คุณจะนำเจ้ากรรมคุณเหมือนเป็นการไปดึงเจ้ากรรมนายเวรกลับมาหาคุณชีวิตคุณจะลำบาก นะคะคุณจะลำบากนะคะคุณต้องสู้นะคะคุณต้องสู้กับใจตัวเองว่าไม่ฉันจะยึดมั่นในคู่ของฉันนะคะ ฉันจะยึดมั่นในคู่ครองของฉันนะคะคู่ของคุณจะนำพาชีวิตของคุณ ให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะคะแล้วคุณจะมีมากถึงขั้นแจกจ่ายให้คนอื่นด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวย้อนอีกนิดนึงชาวราศีมังกรนะคะถ้าใครที่มีลูกหนี้อยู่ เป็นเจ้าหนี้ใครนะคะมีโอกาสที่เขาจะใช้หนี้คุณคืนด้วยนะคุณมีโอกาสที่จะได้หนี้คืนด้วยเขาจะชดใช้หนี้ของคุณคืนจะได้มากหรือได้น้อยหรือได้เต็มจำนวนตอบไม่ได้แล้วแต่ละบุคคลนะคะคือเขาให้มาเท่าไหร่อันนี้ขอย้อนกลับไปเรื่องการเงินนิดนึง ลืมแจ้งนะคะ คือเขาให้มาเท่าไหร่รับไว้เถอะค่ะเจ้าหนี้ลูกหนี้เขาใช้หนี้เรารับไว้เลยจะมากจะน้อยแค่ไหนก็รับไว้ก่อนค่ะมันคือเงินรับไว้ก่อน สมมุติอ่ะเขาใช้คุณมา สัก 20% คุณบอกอยากได้สัก50เขาบอกว่าไม่ได้ถ้าเอา50 20ก็ให้ไม่ได้นะตอนนี้อะไรเงี้ยคือ ต้องบอกกำขี้ดีกว่ากำตดประมาณนี้นะคะเขาให้มากให้น้อยแค่ไหนรับไว้ก่อนนะคะเจ้าหนี้รับไว้เลยถ้ามันน้อยมากคุณก็คิดแค่ว่าเป็นดอกเบี้ยก็แล้วกันเงินต้นรอก่อนอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้อง รับไว้เลยนะคะโอกาสนี้ถ้าเจ้าหนี้เขาอยากใช้หนี้รับไว้จะมากหรือน้อยรับไว้ก่อนนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวค่อยให้เขาทยอยจ่ายเพิ่มอีกทีหลังให้ครบประมาณนี้หรือถ้าใครมีทำบุญทำกุศลมามากหน่อยเขาอาจจะใช้หนี้คุณทีเดียวจบเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะได้แค่ 50% ตอบไม่ได้นะคะเจ้าหนี้ลูกหนี้มีโอกาสที่จะใช้หนี้คืนจะได้มากหรือได้น้อยได้เต็มจำนวนหรือเปล่าขึ้นอยู่กับบุญกุศลเช่นกันที่คุณทำมานะคะ ขึ้นอยู่กับคุณงามความดีที่คุณทำด้วยนะคะยิ่งถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ ทำให้ผิดศีลข้อ3ไม่ดีไม่ดีนะคะมันเหมือนเป็นกำแพงที่ไม่ดีกั้นสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ มันเหมือนเป็นการกั้น สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณผิดศีลข้อ3ปุ๊บเหมือนคุณสร้างกำแพงขึ้นมาทันทีเลยประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่คบกันอยู่แล้วก็แต่งงานแล้วนะคะถ้าคบกันอยู่ถ้าคุณยัง คบกันอยู่นะคะเป็นแฟนถ้าคุณยังไม่โอเคกับเขาคุณก็ต้องคุยกับเขาตรงๆว่าโอเคฉันยังไม่โอเคกับคุณนะเราคบกันไปก่อนเรื่อยๆยังไม่ต้องจริงจังอะไรคุณก็ต้องพูดให้ชัดเจนนะคะอย่าให้ความหวังอีกฝ่ายอย่าให้อีกฝ่ายต้องรอนะคะพูดให้ชัดเจนนะคะส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นนักรักที่ดีนะคะเป็นนักรักที่ดี เขาจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเขาเป็นคนดีตรงตามสเปคคุณหรือเปล่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งหรือเปล่านะคะเลือกให้ดีนะคะแล้วก็ ระวังด้วยถ้าเขารู้สึกว่าเขาอาจจะถ้าคุณรู้สึกหรือสัมผัสได้แต่หงิดตะขวางว่าเขาอาจจะมีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่คุณควรนะคะโทษทีค่ะคุณควรที่จะคุยกับเขาให้ชัดเจนนะคะ พูดให้ชัดเจน ว่าโอเคถ้าคุณมีครอบครัวแล้วคุณมีสามีภรรยาแล้วจบความสัมพันธ์นั้นซะไม่ดีค่ะให้เขากลับไปหาครอบครัวหรือเขาซะนะคะอย่าไปแย่งอย่าไปดึงอย่าไปรั้นเขามานะคะ มันไม่ได้เกิดผลดีกับคุณปล่อยเขาไปตามบุญตามกรรมเขาคุณต้องตัดความสัมพันธ์นั้นให้ได้นะคะคนโสดนะ คุณมีโอกาสได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะเป็นนักรักที่ดีเป็นคนที่จะดูแล entertain take care คุณดีมากมีโอกาสสูงมากที่จะได้เจอแต่ถ้าคุณรู้สึกตังหงิดตะขวางว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมีแฟนหรือมีสามีภรรยาแล้วคุณควรหยุด พูดกับเขาให้ชัดเจนแล้วก็หยุดความสัมพันธ์นั้นซะนะคะอย่าดึงเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาหาตัวเองหรืออย่าทำอะไรเป็นการผิดศีลข้อ3เพื่อสร้างกำแพงกั้นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณมันเหมือนจะเข้ามาไม่ได้ประมาณนี้นะเหมือนตอนนี้ชีวิตคุณเหมือนจะมีสิ่งดีๆเรื่องการเงินการงานธุรกิจต่างๆกำลังจะเข้าพุ่งเข้ามาหาคุณคุณผิดศีลข้อ3ปุ๊บคุณทำกำแพงกั้นตัวเองทันทีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมังกรหมั่นทำบุญรักษาศีลห้า สวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะเพื่อเปิดทางให้ดวงชะตาของคุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็ให้สิ่งดีๆวิ่งเข้ามาหาตัวคุณเองค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ